สวัสดีครับ มาพบกับแฟนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านอีกครั้งครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ได้นำเลขทักษะเด่นมื้อนี้มาให้พี่ให้น้องได้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนากันครับ หวยลาวครับ มื้อนี้เลขเด่นๆก็มี ศูนย์หนึ่งห้า เจ็ดเก้า ครับ ถ้าเป็นเลขชุดเลขวิ่งก็หลักๆก็ ศูนย์หนึ่งห้าเก้า ครับ จับเป็นสามตัวได้ ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเก้า ห้าเก้าหนึ่ง ครับ งวดที่แล้วกับมา มื้อวันก่อนนะครับกับมาตัวบ่เน้นครับ โอ้เสียดายอยู่ครับ ได้ก็บ่ได้หลายครับ เพราะว่าบ่ได้เน้น ครับจับเป็นสองตัวก็ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้า ครับ วิ่งรูดครับ หนึ่งก็ห้าครับ วิ่งรูดหนึ่งก็หาถ้าเน้นตัวเดียวก็เน้นหาครับ อย่าลืมกลับสลับโต๊ดในเด้อครับ ครับนี่แหละเน้นครับ ศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งห้าเจ็ด ห้าเก้าหนึ่งครับ สองตัวก็ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า ครับ สองสามงวดเลยเด้ครับที่บ่เข้าตัวเน้นแต่ว่ามาเข้าอยู่แต่ว่าบ่เข้าตัวเน้นครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกๆท่านครับ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ